อีกหนึ่งเรื่องครับในเรื่องของการทำบัตรประชาชนนะครับต้องบอกว่าบัตรประชาชนเปลี่ยนชีวิตครับคุณนูรีฟาซีราอาแวจะต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะครับตอนนี้มาวันนี้ได้สิทธิ์เท่าเทียมเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์หลังเข้าร่วมโครงการตรวจสารพันธุกรรมของสอบต.ครับ นางสาวนูรีฟาซีราอาแวหนึ่งในประชาชนที่เข้าร่วมโครงการตรวจสารพันธุกรรม DNA ในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับได้เปิดเผยถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้รับบัตรประจำตัวประชาชนว่าก่อนหน้านี้ตนต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเวลาไปใช้บริการต่างๆก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงกว่าคนอื่นเพราะว่าไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแต่หลังจากเข้าร่วมโครงการสอบต.ครับแล้วก็ได้บัตรประชาชนมาตั้งแต่ปี 63 ชีวิตก็ดีขึ้นปัจจุบันตนศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือว่าม.4 โรงเรียนมูฮัมมาดียะและได้รับทุนการศึกษาของโรงเรียนนะครับได้รับสวัสดิการหรือการสนับสนุนต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งอยากขอบคุณสอบต.นะครับที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจนได้เป็นคนไทยอย่างเต็มตัวซึ่งเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยรอคอยมานานครับ
ด้านนางสาวยามิลาฮามะน้าของนางสาวนูรีฟาซีราเล่าว่าสาเหตุที่ทำให้หลานของตนไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเพราะเมื่อก่อนพ่อกับแม่ของหลานอาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียและคลอดลูกที่นั่นเมื่อเดินทางกลับประเทศไทยการดำเนินการด้านเอกสารค่อนข้างลำบากไม่รู้จะทำอย่างไรและปรึกษาใครจึงปล่อยผ่านไปจนหลานเข้าโรงเรียนทั้งๆที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเรียนเองทั้งหมดสิทธิหรือโอกาสต่างๆในโรงเรียนที่รัฐบาลมอบให้ก็ไม่ได้เหมือนเด็กทั่วไปตอนนั้นรู้สึกสงสารหลานมากจึงได้ประสานไปยังผู้ใหญ่ที่รู้จักและเดินเรื่องตามขั้นตอนใช้เวลาไม่นานก็สำเร็จตอนนี้รู้สึกดีใจแทนหลานมากและขอบคุณทุกภาคส่วนสำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้ทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้มีชีวิตที่สมบูรณ์และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเหมือนเด็กทั่วไปค่ะ
ขณะที่นายอดินันท์เจอุบงปลัดอำเภอโคกโพนะครับเปิดเผยถึงขั้นตอนในการช่วยเหลือว่าทางอำเภอได้ประสานไปยังผู้ใหญ่แต่ละหมู่บ้านให้สำรวจกลุ่มเป้าหมายที่ไม่มีการแจ้งเกิดหรือไม่มีบัตรประชาชนเพื่อนำคนกลุ่มนี้เข้าร่วมโครงการตรวจสารพันธุกรรม DNA ของสบต.ตามขั้นตอนนะครับการหาบุคคลอ้างอิงหรือคู่เทียบเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อข้อมูลทุกอย่างครบและตรงกันก็จะมีการเพิ่มชื่อลงในทะเบียนราษฎรและออกบัตรประชาชนให้ทันทีหลังจากนั้นจะมีการลงพื้นที่ติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อชี้แจงสิทธิต่างๆที่จะได้รับเช่นสิทธิด้านการศึกษาการรักษาพยาบาลการทำธุรกรรมทางการเงินรวมถึงการทำหนังสือเดินทางเพื่อให้พวกเขาเหล่านี้นะครับได้เห็นถึงความสำคัญของการมีบัตรประชาชนและรับรู้ได้ว่าภาครัฐไม่เคยทอดทิ้งครับ